อันนี้จากใจเลยนะครับ จากคนที่ลาออกจากงานประจำนะ แล้วก็ออกมาทำเองนะครับ เรา เตรียมตัวยังไงบ้างเนอะแล้วคิดยังไงเนาะ ผมเห็นคนที่เกษียณสุดท้ายต้องออกมาทำงานของตัวเอง ผมก็เลยมานั่งนึกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องไปรอถึงตอนนั้น ถ้าตอนนั้น เกษียณได้มีโอกาสเกษียณจริงก็คงโชคดี แต่บนความโชคดีมันก็จะมีความโชคร้าย คือเราไม่เคยออกไปประสบการณ์ข้างนอกเลย ไม่เคยไป ลองดูว่าถ้าทำเองเราจะต้องทำยังไงบ้าง ติดต่อใครรู้จักแบบไหนสุดท้ายนะมันผมเห็นทุกคนที่เกษียณออกไปก็ต้องมานั่งทำมาค้าขายทำมาขายของ อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าบางคนอ่ะเงินเกษียณไม่ได้เยอะ หรือคนอาจจะมีหนี้มาก่อน แล้วก็ต้องพอเกษียณมาก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปใช้หนี้อะไรเงี้ย มันทำให้เรา ไม่รู้ว่า มันไม่ได้บอกว่ามีผิดมีถูกนะ แต่มันทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะเดินยังไง เพราะว่าคนที่ออกมาทำเองอ่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะเจอประสบการณ์ที่แย่ก่อน เขาจะไม่รู้ว่าเขาต้องเดินทางไหนกว่าเขาจะหาเจอ เขาจะต้องมีความท้อ เขาจะต้องเครียดในทุกวัน และเขาก็แทบจะหาวันหยุดไม่ได้ ไม่เหมือนกับการทำงานประจำที่มีวันหยุด อันนี้คือข้อดีที่เขาเจอก่อนนะ มันฟังดูเหมือนแย่นะ แต่มันคือข้อดีที่เขาได้ประสบการณ์นั้นก่อน เสร็จแล้วพอวันหนึ่งถ้าเขาสามารถที่จะเจอในสิ่งที่ หาข้อมูลหรือเจอประสบการณ์พวกนี้ก่อนได้แล้วอะแล้วพอวันหนึ่งที่เขากลับมาได้แล้ว เขาจะกลายเป็นอีกคนไปเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งเครียดนั่งกลัวนั่งอะไรละ อันเนี้ยผมเห็นหลายคนนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองเลย เพราะว่าเราออกมาแล้ว เราก็จะเจอในช่วงหนึ่งที่เครียดกว่าเราจะปรับตัวได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะออกมาแบบนั้นได้นะ ให้เรานึกไว้ก่อนเลยว่า เราต้องมีทุนสำรองก่อนนะ เราต้องมีเงินสำรอง เราเก็บเงินสำรองไว้ก่อนเลยสัก ผมมองว่า6เดือนมันไม่พอด้วยซ้ำไปนะ ต้องอยู่ให้ได้ถึงปีหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่มีงานในเดือนนั้นเลย หางานไม่ได้ขายของไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีเงินสำรองตรงนี้เอาไว้ใช้จ่ายก่อน อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ควรมีก่อนนะก่อนที่จะออกไม่ใช่แบบตัดสินใจออก แต่มันก็ไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีนะ แต่แค่ว่าประสบการณ์ของเราอ่ะ ถ้าเรายังไม่เคยเจออ่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในองค์กรนั้นยาวๆได้อยู่แล้วอ่ะ เขาก็จะต้องเอาเราออกนะก็หาคนใหม่เข้ามาแทนที่แถมเขาจ้างคนอื่นได้ถูกกว่าจ้างเราอีกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทำควบคู่ไปด้วยก็จะดีมาก เพราะว่าเราจะได้เจอประสบการณ์ก่อนประสบการณ์ที่ผิดหวังก่อนอ่ะ มันจะเจอผิดหวังก่อน แล้วเสร็จแล้ว พอเราเริ่มเจอความผิดหวังจนชิน จนเรารู้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง เราก็ไม่ทำแบบเดิมซ้ำแล้วเราก็หา สิ่งใหม่ขึ้นมา อย่างฝั่งผมเองตอนออกมาแรกๆ ผมก็เคว้งเหมือนกัน ผมก็กลัวว่าผมจะหางานได้ไหม ผม ไม่ได้หางานที่งานประจำด้วยนะ หางานว่าเราจะอยู่ยังไงให้เลี้ยงชีพตัวเองได้ จะขายของไหม ขายของขายที่ไหน ลูกค้าเราคือใคร กลุ่มเป้าหมายคือแบบไหน อันนี้คือความเครียดที่มันจะต้องเจอก่อน เสร็จแล้วพอเราลงสนามจริงเราก็เจออีก เจอความผิดหวังที่มันไม่ได้กำไรบ้าง ขาดทุนบ้าง ทำแล้วเหนื่อย หาวันหยุดไม่ได้ ยิ่งมันวันไหนมีวันหยุดเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นงานที่มันชนกับวันหยุดไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ยาก ถูกป่ะครับมันก็เป็นแบบนี้มันเจอแบบนี้แหละก็เลยอยากจะแชร์บอกว่า เราอย่าทำอย่างเดียวนะเราทำควบคู่ก็ได้นะครับแต่ให้เรานึกเสมอนะว่า เราอ่ะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นพนักงานประจำ แต่เราต้องมีอาชีพของเราเองถึงมันจะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับแต่เราต้องอยู่ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปกดดันอ่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเครียดแล้วเราก็จะมีเวลาของเราเองอันนี้คือข้อดีนะคือเรามีเวลาของเราเองแต่ข้อเสียมันก็อาจจะต้องทำงานทุกวันก็ได้อะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ต้องทำเป็นทุกช่วงเวลาก็ได้นะครับนี่ก็เอามาแชร์นะอยากให้ลองดูอาชีพที่2อาชีพที่3หรืออะไรที่เราถนัดนะครับเราลองทำดูบนโซเชียลมีเดีย ก็ได้นะโดยที่เราหาเงินจากช่องทางแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็จะได้เป็นนายตัวเองด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมองว่าในยุคต่อไปอ่ะ การที่ มีงานของตัวเอง อันดับ1อันดับ2คืองานที่เป็นแบบอาชีพเสริมที่มันเป็นชอบอ่ะชอบแล้วเอามาทำอาชีพที่เราทำแล้วได้เงินเยอะอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่เราก็ต้องลองทำดูครับทำไปเรื่อยๆหาจุดที่ตัวเองเจอแล้วลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะอันนี้ก็จากประสบการณ์ที่เจอก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมเห็นคนเกษียณแต่ละคนที่เกษียณไปแล้วสุดท้ายขายของไม่ขายของก็ไปทำไร่ทำสวนทำนาอย่างเงี้ย มันก็วนอยู่แค่นี้ครับมันเลยแบบ แล้วถามว่าเครียดไหมเราไปถามสิครับเราไปถามคนที่เกษียณสิ คนที่เขาไม่สนิทกับเราอ่ะเขาก็จะบอกโอ้ยดีไม่เป็นไรหรอก ก็ได้ก็อยู่ได้ก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูคนที่สนิทเราหน่อยนะเขาจะพูดอีกแบบนึงเลยลองไปถามดูก็ได้นะครับถ้ามีใครใกล้ตัว